การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคใต้จังหวัดยะลาโชว์สิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมของบุคลากรในสังกัด เสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สู่ประชาชน ที่โรงแรมคริสตัลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคใต้จังหวัดยะลา ได้มีการจัดงาน Innovation Day พี อี เอ เอส สาม สองพันยี่สิบสอง โชว์สิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมผลงานของพนักงานในสังกัด ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การบริการประชาชน และส่งเสริมประโยชน์เชิงพาณิชย์ ซึ่งเป็นไปตามที่องค์กรมุ่งหวัง คือการส่งเสริมสนับสนุนให้พนักงานกฟผ.สามารถสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีความโดดเด่นและแตกต่าง สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน ตามแผนยุทธศาสตร์ มุ่งสู่การเป็น Digital Utility สอดคล้องกับสถาปัตยกรรมขององค์กร อี เอ รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยมีคณะผู้บริหาร คณะกรรมการตัดสินผลงาน และพนักงานในสังกัด หก จังหวัดภาคใต้ตอนล่างเข้าร่วมงาน พร้อมรับฟังบรรยายพิเศษ เรื่องการพัฒนางานนวัตกรรมในกฟผ.
ภายในงานนะครับมีการจัดแสดงผลงานแบ่งออกเป็น สี่ ประเภท ประกอบด้วย Product Innovation Process Innovation Software Application และประเภท จี ไอ เอส ซึ่งเป็นการประกวดระดับเขต และจะมีการส่งต่อประกวดในระดับประเทศ ในวันที่ เจ็ดถึงเก้า กันยายนนี้นะครับ ทั้งนี้ภายในงานก็มีผลงานชิ้นหนึ่งที่ผ่านการประกวดและเป็นที่ประจักษ์ทั้งการแข่งขันในที่มาเลเซีย และกำลังจะส่งต่อสู่การประกวดผลงานที่ประเทศเกาหลีนะครับคือสิ่งประดิษฐ์เครื่องปอกสายติดตั้งมิเตอร์กระรอกน้อย เครื่องช่วยปอกสายไฟที่มีความปลอดภัย เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
นายสุภาพกสิวงศ์ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคใต้จังหวัดยะลา ในฐานะประธานในพิธีเปิดกล่าวว่า การที่พนักงานส่งผลงานเข้าประกวด ถือเป็นประโยชน์ต่อองค์กรในเรื่องการปรับปรุงพัฒนาระบบให้ดียิ่งขึ้น พร้อมกับมีจำหน่ายตามท้องตลาด อย่างเช่นตอน